สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพรstory วันนี้ย่าพรจะทำ ไก่รวนซีอิ๊วนะคะ ก็เอาน้ำมันใส่ลงไป แล้วก็เอากระเทียมสับนะคะ กระเทียมสับเนี่ยใส่ลงไปค่ะ เราก็เจียวกระเทียมให้หอมๆก่อนนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมๆ เสร็จแล้วเราก็เอารากผักชีใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เอาเนื้อไก่ใส่ลงไปนะคะ เราก็ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ซีอิ๊วขาวหนึ่งทัพพีค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็รวนไปเรื่อยๆค่ะ รวนจนฝ่าไก่ของเรานะคะ จะสุก สุกดีๆนะคะ ไก่นี่เป็นไก่ สะโพกค่ะ ก็สับมาทั้งเนื้อทั้งกระดูกเลยนะคะ เราก็ทำไก่รวนแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไว้ราดข้าว เวลากิน ใส่ในข้าวแล้วก็ใส่แตง กินกับพริกน้ำปลา อร่อยค่ะ เราก็จะไม่ได้ใส่พริกไทยนะคะ เพราะว่า จะให้เด็ก เล็กๆกินด้วยค่ะ เพราะถ้าเกิดเราทำอาหารที่มีเด็กกินได้เงี้ยก็ไม่อย่าไปใส่อะไรเผ็ดๆนะคะ เราก็จะทำแค่รส เค็มกับรสหวานพอแล้วเราก็จะใส่เลือดไก่ลงไปค่ะ เลือดไก่นะคะ นี่คือเลือดไก่ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ที่ใส่น้ำตาลทรายที่หลังก็เพราะว่า เรารอให้ พวกเนื้อไก่พวกไก่เนี่ยเขา สุกก่อนค่ะ ทีนี้เราก็มาชิมน้ำค่ะนะคะ ว่าได้จะได้รสชาติที่เราต้องการหรือยัง รสชาติเข้มข้นมากเลยค่ะ เค็มแล้วก็มีหวานตาม เราไปคลุกข้าวนะคะ เดี๋ยวขอใส่น้ำอีกนิดนึง เราก็สามารถจะเอาไก่รวนซีอิ๊วของเราเนี่ยนะคะ เอาไปทำข้าวต้มได้ค่ะ ข้าวต้มเครื่องนะคะ ต้มไก่ หรือถ้าจะไปราดในข้าว แล้วก็ใส่แตง แล้วก็เรียกว่าข้าวแห้ง ทำได้หลายอย่างค่ะ หรืออาจจะไปทำน้ำก๋วยเตี๋ยว ทำก๋วยเตี๋ยว ทำก๋วยจั๊บ หรือไปทำต้มเส้นนะคะ ได้หลายอย่างเลย เพียงแต่เรารวนไก่นะคะ ด้วยซีอิ๊วไว้ แล้วก็ เติมรสชาติให้ อร่อย ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวพรก็ปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ตักขึ้นมานะคะ บางชิ้นก็เป็นเนื้อไก่ที่ไม่มีกระดูกเลยนะคะ บางชิ้นก็มีกระดูก เสร็จแล้วเราก็ผักชีโรยค่ะ นี่ค่ะ ไก่รวนซีอิ๊วของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ